ก็ขอสวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนนะครับ แล้วก็เหล่าจอมยุทธทุกๆท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง GuideTuber วันนี้ก็จะมาแนะนำนะครับวิธีการทำภารกิจของเกม Yulgang นะครับ ภารกิจที่จะมาแนะนำในวันนี้ก็เป็นภารกิจเลเวล 101 นะครับ ชื่อภารกิจว่าความทรงจำยามหิมะแรกตกครั้งที่ 2 นะครับ ให้เรานะครับมารับภารกิจที่หลิวหัวเยี่ยนนะครับ ที่วังเย็นทะเลเหนือ ในส่วนของรางวัลภารกิจนะครับ เราจะได้เป็นค่าพิชิตศัตรูนะครับ คูณ 1.5 เท่า เป็นเวลา 180 นาที ค่าประสบการณ์ 72 ล้าน ลูกแก้วฝึกฝนนะครับ 50 ล้าน จากนั้นนะครับก็ให้เรามาหาหัวหน้าหมู่บ้านที่วังเย็นทะเลเหนือ เลือกความทรงจำยามหิมะแรกตกครั้งที่ 2 ให้เรามาตี monster เลเวล 105 นะครับ ชื่อว่ามนุษย์หิมะ ที่วังเย็นทะเลเหนือ เก็บก้อนน้ำแข็งใส 40 ก้อน เมื่อเรารวบรวมก้อนน้ำแข็งใสครบ 40 ก้อนแล้วก็ให้เรามาหาหลิวหัวเยี่ยนนะครับ ที่วังเย็นทะเลเหนือ จากนั้นก็ให้เรามาหาหมอฮูจินที่วังเย็นทะเลเหนือ ให้เรามาโจมตี monster เลเวล 105 นะครับ ชื่อว่ามนุษย์หิมะที่วังเย็นทะเลเหนือ เก็บก้อนน้ำแข็งใสจำนวน 60 ก้อน เมื่อเรารวบรวมก้อนน้ำแข็งใสครบ 60 ก้อนแล้วนะครับ ก็ให้เรากลับมาหาหมอฮูจินที่วังเย็นทะเลเหนือ เลือกความทรงจำยามหิมะแรกตกครั้งที่ 2 ให้เรามาหาหลิวหัวเยี่ยนที่วังเย็นทะเลเหนือ เลือกความทรงจำยามหิมะแรกตกครั้งที่ 2 ก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับภารกิจความทรงจำยามหิมะแรกตกครั้งที่ 2 เลเวล 101 นะครับ คลิปหน้านะครับจะเป็นภารกิจอะไรก็อย่าลืมติดตามรับชมกันนะครับ